สวัสดีครับ <laughs> มื้อนี้ตาประมวลสิพาเอาฝุ่นปุ๋ยคอกมาใส่ผักบุ้งพี่น้อง ตรงนี้ผักบุ้งเป็นดอกขาว อันนี้ขาวเบียอยู่พี่น้อง รออันนี้ก็เป็นหน่วยแก่เบิดแล้ว ก็เลยตาประมวลแต่งยอดแล้ว แต่งยอดแล้วทีนี้ก็สิเอาฝุ่นขี้วัวลงนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องยูทูบ พี่น้องเฟซ สุผู้สุคนเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ตาประมวลสิพาเอาขี้วัวเนาะ แบบขี้วัวแห้งนะ โหยจักหน่อยนะ โหยพอไอ้ยอดมันป่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นดอกแล้วก็ยอดบ่ใหญ่นะครับพี่น้อง แต่ว่าก็อีเป็นพอได้เก็บอยู่ รอให้เขาเป็นดอกเป็นหน่วยเต็มที่แล้วก็ เขาก็จะค่อยแต่งอีกทีหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เราอ่อยไว้ก่อนนะครับ อ่อยไว้พอได้เก็บยอด <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ตาประมวลก็ได้แต่งยอดไปแล้วครับพี่น้อง แต่งยอดไว้ จะทำเป็นร่องๆไว้อย่างนี้แหละครับพี่น้อง นี่แหละ เลยตาประมวลก็เลยสิเอาฝุ่นลงนะครับ เดี๋ยวจับกล้องคนเดียวพี่น้อง จับกล้องคนเดียวก็เลยสิเฮ็ดเป็นแบบว่ายังห่วยเด้อ พี่น้องเนาะ อันนี้ตาประมวลสิเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างจักหน่อยเนาะ ไอ้เห็นบ่ เห็นเนาะพี่น้อง อันนี้ฝุ่นขี้วัว เดี๋ยวเอาแถวนี้ก่อน เอาแถวนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะงวยมากดีเด้อ ตกน้ำเรียบร้อยเลยเนี่ย อ่ะ นี่แหละ ตรงนี้น้ำกำลังมีอยู่พี่น้อง น้ำกำลังมีแล้วก็เลยเอาใส่ก่อน เดี๋ยวลองนี่ ลองกัน ทำเป็นร่องๆ พี่น้องเนาะ อย่างงวยมาทางนี้เด้อ แต่ก็เป็นหน่วยหลายอยู่ครับพี่น้อง เป็นหน่วยหลายอยู่ นี่แหละก็เลยให้เพิ่นเบิ่ง เดี๋ยวเอาไปเทื่อละอันนั้นพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยว ถือกล้องคนเดียวพี่น้อง ยากเนี่ย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่างนี้แหละเราก็ต้องทำไปนี่ครับ ใส่ไปเรื่อยๆ นะครับ พี่น้องเนาะ อันนี้ผมจะทำให้เป็นตัวอย่างนะครับ กับผมก็ใส่ไปหลายเติบแล้วครับ พี่น้อง อันนี้แหละ เป็นนาผักบุ้งที่เราต้องขยันจักหน่อยหนึ่งครับ พี่น้อง ขยัน ขยันทำนะครับ ขยันทำ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ขยัน ก็สิเป็นแบบว่าครับ เฮาต้องแต่งนะครับ แต่งยอดนะครับ พี่น้องเนาะ อันนี้ตาประมวลก็ได้แต่งไว้แล้ว แต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้อง นี่ผมก็ให้เบิ่งพอคร่าวๆ นะครับ พี่น้องเนาะ อันนี้ สวนเกษตรของลุงตาประมวลนะครับ เดี๋ยวผมมีให้ไปเบิ่งแปลงหน่อยจักหน่อยหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นผมก็ ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วผมก็ใส่ไปแล้วทีนี้เริ่มเขียวงามแล้วครับพี่น้องตอนนั้น ตอนนี้ผมก็ ผมแต่งได้ 2-3 วัน แต่งยอดได้ 2-3 วันก็กำลังแตกยอดแล้วครับแล้วก็เป็นหน่วยอยู่แต่ว่าเราก็เอาฝุ่นใส่ไม้ก็มันก็เริ่มแตกแต่ก็เป็นหน่วยอยู่แต่ว่าจะทำให้ยอดสวยนะครับเดี๋ยวผมมีภาพไปเบิ่งแป้งนั่นเนาะ ยอดเขาจะสวยมากๆแล้วก็ น่าทานนะครับ น่าทานนะครับพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องเคยติดตามผมมาแล้วก็ สิเข้าใจเนาะแต่ว่าตรงนั้นช่วงนั้นก็ฝนมาใหม่แล้วก็ช่วงเข้าพรรษาเนาะ พี่น้องที่2 หรือ 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ผม เอาฝุ่นใส่ใหม่ เอาปุ๋ยโรยจักหน่อยนะครับพี่น้องก็รู้สึกว่า ดีขึ้นนะครับ ก็เขาเป็นดอกอยู่แต่ว่า เราก็ได้เก็บนะครับ ได้เก็บนะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละ แป้งนี่ก็ แตกยอดแล้วครับ ยอดเขาจะสวย สวยมากๆแล้วครับ พี่น้อง นี่แหละยอดเขานะครับ เดี๋ยวผมจะเด็ด แต่เขาก็เป็นลูกอยู่ นี่ยอดเขา สวยมากๆครับ พี่น้องเนาะ อันนี้แต่ผมว่าให้ดูนะครับเพราะว่าทรงนี้ประมาณ แบบว่า 4 โมงกว่าครับเลยรู้สึกว่าแดดนะครับ ยอดก็จะสวยนะครับเขาจะแทงออกมาแต่ว่ายอดบ่ใหญ่ไปเนี่ยแต่ว่าอวบอยู่อวบแล้วไม่ใช่ กรอบอยู่ครับกรอบนะครับอ่อนกรอบ อร่อยนะครับเมื่อวานผมลองเก็บไปผัดกะ แซ่บแห้งครับพี่น้องอร่อยมากๆนี่นะครับเราก็สามารถเก็บขายได้นะครับพี่น้อง เยอะครับ คือผมเอาฝุ่นลงนะครับ ลงตอนนี้ลงได้1 อาทิตย์แล้วครับ ได้1 อาทิตย์ก็เริ่มเขียว นะครับตอนนี้น้ำเริ่มแห้งครับพี่น้อง <laughs> น้ำเริ่มแห้ง นี่แหละ เริ่มแห้งแล้วครับมีเยอะแต่ว่าผม พ่อก็ตัดแต่งไปบ่ทันได้แต่งร่องนะครับก็ต้องจังน้อยจะค่อย รอจังน้อยก็ ให้น้ำแห้งแล้วก็ เขาก็ถากแล้วก็ดึงออกแล้วเขาก็ขุดขุดขุดแล้วก็ โรยเลย ด้วยปุ๋ยหมักอีกครับนี่แหละ อันนี้ก็ นี่แหละไอ้ ที่สวนตาประมวลก็ เจ๊จงสิแหละครับพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องก็เคยเบิ่งคลิปผมก็ ที่หูเนาะ ว่าผมทำครั้งแรกเป็นยังไงเนาะอันนี้บางผม ต้องไปหั่นบ่หนาซ้ำนี่ครับบ่หนาตัวนี้หนาแล้วครับเดี๋ยวผมก็ รอจังหน่อยผมก็สิแต่งครับ ตัวนี้ก็ผมเอาฝุ่นลงเอาปุ๋ยโรยหน่อยหนึ่งก็ เยี่ยมมากๆครับพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นตะไคร้ก็ งามแล้วครับตะไคร้ <laughs> นี่ละ ไคร้ก็งามแล้ว ครับ พี่น้องครับทุกคนนะครับ สามารถเฮ็ดทำได้นะครับ พี่น้องเนาะ สามารถทำได้ บ่ยากนะครับ พี่น้องเนาะ สำหรับ การที่เราจะทำ สิ่งทุกอย่างมาอยู่กับตัวเราเองนะครับ แต่เราจะตัดสินใจนะครับ ว่าจะทำนะครับ ก็บ่หลายนาบ่หลายแต่สามารถที่มีรายได้ เข้ามาทุกวันนะครับ พี่น้อง บ่น้อยก็หลายนะครับ ก็พอได้ พออยู่พอกินพอประมาณก็ว่าสินะ พอใช้นะครับ พี่น้องเนาะ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับนาผักบุ้งของตาประมวลก็ คือ ตอบโจทย์ได้นะครับ พี่น้องเด้อ อย่าว่าบ่มีรายได้ อย่าว่าบ่พอกินพอใช้ พอ ถ้าเราไม่เป็นหนี้เป็นสินเด้อพี่น้อง บ่ได้เว้าย่องเด้อพี่น้อง อันนี้ปราชญ์ของแบบว่า พระเจ้าแผ่นดินเพิ่นตรัสไว้บ่มีผิดดอกครับ นี่แหละ คนแต่เก่าเขาก็เฮ็ดจั่งซี้เองนะครับ เฮ็ดได้หลายอย่าง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ปลูกผักปลูกหยังปลูกนั่นนั่นแนวนี้ไปกิน ในครัวเรือน ถึงว่ามีลูกหลายคนก็บ่อยู่พอกินบ่ค่อยเป็นหนี้เด้ครับ คนแต่เก่า แต่ว่าปัจจุบันนี่ อู้ มหาศาลหนี้แฮงนะครับ เพราะว่าเฮาก้าวกระโดดแฮงนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มีแต่ แบบว่าซื้ออย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าเฮาเฮ็ดได้นะครับ พี่น้อง ถือว่าแม่นไผเป็นเกษตรกรนะครับ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับ ไผมีนา หรือว่าแม่นไผอยู่กรุงเทพฯกรุงไทย อยู่โรงงานอะไรก็ตาม ถ้าเข้ามาดูในคลิปนี้ พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่ง หลายๆคนที่เข้ามา แบบว่ามีประสบผลสำเร็จหลายแฮงนะครับ พี่น้อง ในจุดนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่นมาทำเกษตรไว้ ถึงว่า บ่ได้ทำไว้จุดนี้ เฮาก็ทำไว้น้อยๆก่อน รอลงมา เฮามีทุนจักหน่อย เฮาก็ลงมา มาเฮ็ดให้เต็มที่ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้ แต่ว่าปัญหาเด้อครับ ถ้าเฮ็ดแล้วต้องฮู้จักขาย ฮู้จักเด้อครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดซื่อๆแล้วบ่ฮู้จักขาย บ่ฮู้ตลาดนี่เรียบร้อยนะครับ ต้องรู้ตลาด ต้องเข้าถึงนะครับ เข้าถึงลูกค้านะครับ พี่น้อง อันนี้สำคัญที่สุดเด้อพี่น้องเด้อ สำคัญที่สุดเลย เพราะว่าทำแล้ว ฮู้จักทำแต่ว่าบ่ฮู้ขายนี่อย่าเฮ็ดนะครับ เฮ็ดแต่พอกินพอครับ อย่าเสียสละแปลงนาโดยที่เปล่าประโยชน์นะครับ พี่น้อง ถ้าเฮ็ดแล้วเฮาก็ต้อง มีรายรับเข้ามานำครับ จุนเจือในครอบครัวนำ เพราะว่าเราลงทุนไปแล้วก็ต้อง ถึงว่าบ่ได้ทุนคืนมา แต่เพียงแต่ว่าเราได้กิน เราก็ได้เก็บ แล้วก็ได้ขายให้แบ่งปันให้พี่น้องนะครับ อันนี้ผมเห็นหลายคนแล้ว บางคนก็ เสียสละแปลงนา แต่ว่าบ่ฮู้จักขายนะครับ บ่ฮู้จักขาย เนี่ยนี่มีหลายคนอยู่ครับ ผมเห็นแล้วก็เลย อันครับ เพราะว่าปลูกไว้เต็ม แท้ก็บ่ได้ไปรักษาเอานะครับ เสียสละแปลงนา อย่างโครงการที่ผ่านมานี่ครับ โคกหนองนานี่ครับ บางคนนี่ปล่อยถิ่มไป ผมไปเห็นแล้วน่าเสียดายเงินเด้ครับ นะครับ เพราะว่าเฮ็ดแล้วถิ่มเลย เพราะว่าปัญหามันคือทำไม่ไหว แล้วก็บ่ฮู้จักการตลาด แล้วก็ สิ่งสำคัญแล้ว เพียงแต่ว่าปลูกถิ่มไว้แล้วก็หนีไป แล้วก็บ่ได้สนใจนะครับ พี่น้องเนาะ อันนี้ตาประมวลก็เว้าไปก็นี่แหละ การทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเฮาใส่ใจนะครับ ถึงแม้เราจะปลูกแค่นิดเดียว แค่นิดเดียว แต่ว่าถ้าเฮาสนใจแล้วก็มันจะมีประโยชน์มหาศาลนะครับ สามารถเก็บได้ 2 วันเก็บก็ได้เนาะ แล้วก็วันเว้นวันก็ได้นะครับ เพราะว่าตลาดบ่ต้องถามหาหรอกครับพี่น้องเนาะ บ่ต้องถามหานะครับ คือถ้าเฮาเฮ็ดแล้ว ถ้ามีตลาดแล้วก็บ่ยากครับ เอาไปส่งร้านค้าหม่องใดก็ได้ครับ ทุกมื้อนี่เขามีแต่ถามหามีบ่ตานะครับ เพราะว่าเราทำนะครับ เราทำแล้วก็สามารถการันตีได้นะครับ พี่น้อง รู้สึกว่า <coughs> ตาประมวลก็แบบว่า แดดส่องแฮงครับพี่น้องเนาะ อันนี้ผมก็ขุดดินไว้ ผมว่าสิปลูกผักนี่ครับ ผมว่าจะเอาผักมาหว่านนะครับ ตัวนี้ นี่แหละ ก็ทำดินไว้อยู่ อันนี้นะครับ พี่น้อง ก็เฮ็ดจั่งใดก็ซ่าง เฮาเฮ็ดอย่างละนิดละน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอา พี่น้องว่าแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ การทำอะไรนี่ ถ้าเราทำด้วยความเต็มใจ ด้วยความจริงใจแล้ว ทำอะไรก็สำเร็จเนาะพี่น้อง บ่ว่างานน้อยงานใหญ่ ทำไปแล้วต้องสำเร็จ เพราะว่าเฮาตั้งใจทำเนาะพี่น้อง อันนี้นี่ละผักบุ้งที่ตาประมวลเฮ็ดนะครับ นี่ครับ หน่วย เขาเป็นหน่วยแล้วครับ นี่แหละ อีกอย่างน้อยเขาก็แก่ แต่ว่าเราก็ต้องไปแต่ง ตัดเพื่อเลยมันก็ เขาจะแตกยอดใหม่นะครับ แตกยอดใหม่เลยครับพี่น้อง นี่แหละ ก็เลยว่าอยากให้เฮ็ดนะครับ นี่แหละ หรือพี่น้องเข้าไปอยู่ในคลิปหลายๆ คลิปก็ได้ นี่ที่เฉพาะสวนตาประมวลนี่ก็เฮ็ดในรูปลักษณ์แบบนี้แหละครับเนาะ เอา ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้พี่น้องช่วยติดตามเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดถูกใจเนาะ ติดตามตาประมวลไปเรื่อยๆ เนาะครับ ตาประมวลก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ เนาะ เพื่อพี่น้องได้เบิ่งได้หยังนะครับ ตอนนี้ครับ ตาประมวลก็มาแต่ง แล้วก็ตัดแต่ง แล้วก็เอาฝุ่นขี้วัวลงนะครับ ฝุ่นขี้วัว ขี้วัวแห้งนะครับ ต้องแห้งนะครับพี่น้องเนาะ แห้งนะครับ หรือว่าปุ๋ยหมักก็ได้ครับ นี่ปุ๋ยหมักผมก็หมักไว้เดี๋ยวจะผมจะมาใส่นะครับ แต่ตัวนี้ผมทำให้ดูนะครับพี่น้องเนาะ เอาก็ขอขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ